อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ของท่านพระอาจารย์นวลจันทร์ กิตติปัญโญ ทางเดินที่ต้องเลือก หลายคนเข้ามาปฏิบัติธรรม เพราะอยากได้อภิญญา คือความรู้ขั้นสูง เช่น หูทิพย์ ตาทิพย์ อ่านใจคนได้ ระลึกชาติได้ แต่เอาเข้าจริง อภิญญาส่วนใหญ่ล้วนเป็นปฏิปักษ์กับการบรรลุธรรมแทบทั้งสิ้น เราจึงต้องเลือกว่าจะเอาดีด้านไหนกันแน่ สมาหิโตยถาภูตัง ปชานาติ หมายถึงเมื่อจิตตั้งมั่นย่อมเห็นตามความเป็นจริง นั่นคือเมื่อมีสัมมาสมาธิแล้ว ต่อไปวิปัสสนาญาณ คือความรู้ที่ทำให้เกิดความเห็นแจ้งและเข้าใจสภาวะของสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ย่อมเกิดขึ้นและทำให้วิมุตติหลุดพ้น บริสุทธิ์ด้วยปัญญา บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วพวกโยคีฤาษีที่เขาฝึกฝึกกันจนได้ฌานน่ะ เป็นสัมมาสมาธิหรือเปล่า หรือว่าเป็นโมหะสมาธิและมิจฉาสมาธิกันแน่ สัมมาสมาธิคืออะไร สัมมาสมาธิในองค์มรรคนั้นต้องเกิดจากสัมมาสติ มรรคมีองค์8คือข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความดับทุกข์มี8ประการ คือ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ ทำการชอบ 5. สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะเพียรชอบ 7. สัมมาสติระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ สัมมาสตินั้นท่านว่าต้องมีสติจากการดูกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม อารมณ์ต้องเป็นไปในกาย เวทนา จิต ธรรม จึงจะเป็นสัมมาสมาธิ และเข้าสู่ระบบของวิปัสสนาญาณ เห็นความเป็นจริงของกายใจ จนวิมุตติหลุดพ้น ถ้าเป็นกรรมฐานบทอื่นที่เพ่งออกไปนอกตัว เช่น ไปเพ่งลูกแก้ว เพ่งดิน เพ่งน้ำ เพ่งลม เพ่งไฟนั้น ก็เป็นสมาธิเช่นกัน แต่ท่านไม่เรียกว่าสัมมาสมาธิ เพราะสัมมาสมาธิที่มาจากสัมมาสติ จะต้องทวนมาที่นี่ ที่ตรงนี้ คือกาย เวทนา จิต ธรรม จึงจะเป็นสัมมาสมาธิ ถ้าทำกรรมฐานบทอื่น แม้จะเป็นสมถะ ทำให้ได้ฌานเช่นกัน แต่ไม่เกี่ยวกันเลยกับการชำระสักกายทิฏฐิ หรือการวิมุตติหลุดพ้น สมาธิเช่นนั้นอาจทำให้มีอานุภาพของฌานหรืออภิญญาได้ แต่ไม่ทำให้วิมุตติหลุดพ้น เข้าใจนะ กำลังทำอะไรอยู่ ปัญหายอดฮิตของผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆ คือ หลายคนมักจะสงสัยกันว่าอะไรคือสมถะ อะไรคือวิปัสสนา และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ โชคดีเป็นของเรา เพราะพระอาจารย์นวลจันทร์สามารถช่วยขจัดปัญหานี้ด้วยวิธีการแสนง่ายดังนี้ ในการเจริญสติปัฏฐานนั้นเราไม่ต้องทำสมาธิขึ้นมาหรอก เพราะในช่วงต้นๆของสติปัฏฐานจะเป็นสมถะอยู่แล้วโดยวิถีธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้ คืออาจเจริญสมาธิไปจนถึงฌาน ฌานหนึ่งบ้าง ฌานสองบ้าง แล้วก็ออกจากฌานมาทำให้มีจิตตั้งมั่นในการเป็นผู้ดู ผู้รู้จึงเห็นความจริง ดูกายก็เห็นความจริงของกาย ดูเวทนาก็เห็นความจริงของเวทนา ดูจิตก็เห็นความจริงของจิต ดูธรรมก็เห็นความจริงของธรรม เห็นไตรลักษณ์ เห็นการเกิดดับ แม้ในตอนต้นๆของการทำสติปัฏฐานจะยังไม่เห็นความจริงนี้ เพราะกำลังยังไม่พอ แต่ในที่สุดแล้วกำลังของสติ สมาธิและปัญญาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเอง ในการทำสติปัฏฐานจะมีทั้งสมถะและวิปัสสนาปนกันอยู่ เราไม่ต้องแยกว่าเป็นสมถะหรือวิปัสสนาก็ยังได้ ขอแค่ให้รู้ว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ก็พอ ยกคำว่าสมถะกับวิปัสสนาออกไปก่อนแล้วจะสบาย ไม่อย่างนั้นจะสงสัยอยู่นั่นละว่าตกลงสิ่งที่ทำเป็นสมถะหรือวิปัสสนาหรือเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องรู้ ยกไว้ก่อนก็ได้ ขอให้มีแค่การภาวนาก็พอ จะเป็นสัมมาสติ สัมมาสมาธิ หรืออื่นๆก็ค่อยจัดสรรกันไป ธรรมที่มาเป็นคู่ เนื่องจากในการเจริญสติปัฏฐานมีทั้งสมถะและวิปัสสนาผสมรวมกันอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกวิธีการใด หรือจะทิ้งวิธีการไหน แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรในแต่ละขณะต่างหาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งคือสมถะและวิปัสสนา ถ้าครูบาอาจารย์สั่งว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเจริญปัญญาให้ทำสมถะก่อน บางคนที่เขาทำสมถะแล้วไม่เกื้อกูลในขณะนั้น เพราะถึงพร้อมที่จะเดินปัญญาได้แล้ว คำสั่งนั้นก็จะเป็นเครื่องปิดกั้นไม่ให้เขาบรรลุมรรคผลนิพพาน ครูบาอาจารย์จึงไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินอย่างนั้น เพราะไม่ใช่ผู้พิพากษา ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่า ธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง คือสมถะและวิปัสสนา ท่านไม่ได้บอกว่าให้ทำสมถะเท่านั้น หรือวิปัสสนาเท่านั้น แต่ท่านพูดมาเป็นคู่ เป็นพหูพจน์ เหมือนปาท่องโก๋เวลาทอดต้องทอดเป็นคู่ แต่เวลากินใครจะกินเป็นคู่ล่ะ จริงไหม มีน้อยคนที่จะกินปาท่องโก๋เป็นคู่ ปกติแล้วต้องฉีกออกมาก่อน และเวลาจะเข้าปากจริงๆ ก็ต้องเข้าทีละหนึ่งข้าง สมถะและวิปัสสนาก็เช่นกัน ตอนแรกต้องมาเป็นคู่ก่อน คือทำคู่กันทั้งสมถะและวิปัสสนา โดยมีปัญญาประกอบ เพื่อให้ไม่หลงธรรม คือไม่ทำด้วยความหลง ถามว่าที่ต้องทำเป็นคู่เช่นนี้เพราะอะไร คำตอบก็คือเพื่อเกื้อกูลให้งานทางธรรมดำเนินไปโดยไม่สะดุด ไม่ค้างคา เพื่อให้กุศลได้รับการพัฒนา เพราะแม้วิปัสสนาจะเป็นแผนที่หนึ่ง เป็นสิ่งสุดยอดเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่บางครั้งวิปัสสนาก็เดินไม่ไหว เพราะกำลังไม่มี เหมือนนักกีฬาฟุตบอล ต่อให้เป็นโรนัลดินโญ่ โรนัลโด ดร็อกบา เจอราร์ด เบอร์บาตอฟ หรือใครต่อใครที่เก่งแค่ไหน แต่ถ้าไม่ผ่านการทดสอบความฟิตเสียแล้ว โค้ชย่อมไม่ให้ลงแข่ง การทดสอบความฟิตก็เปรียบเหมือนสัมมาสมาธิ ส่วนฝีไม้ลายมือคือปัญญา เป็นปัญญาที่เรารู้ว่าจะต้องปฏิบัติอะไร ตอนไหน มีสิ่งใดเกิดขึ้นต้องทำอย่างไร เป็นปัญญาในการบริหารจัดการเรื่องต่างๆ ให้ลงตัวนั่นเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์